สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับ วันนี้ผมได้สั่งซื้อกระเจี๊ยบแก้วนะครับบางบางคนเขาก็เรียกมะขามแก้วนะครับ ทุกคนครับ ผมซื้อมาถุงนี้น้ำหนักห้ากิโลกรัมนะครับผม ผมจะเอามาแพ็คแบ่งถุงขายนะครับ ทุกคน ผมจะขายห่อละห้าบาทครับ ขนาดถุงที่ผมจะใช้ก็คือหนึ่งครึ่งคูณสิบนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับ ว่ากระเจี๊ยบแก้วหนึ่งห้ากิโลนี้ จะทำห่อละห้าบาทจะได้กำไรกี่บาทนะครับผมหลังจากที่เราหักต้นทุนแล้วนะครับผมหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาบอกทุกคนนะครับ ว่าผมใช้เวลาทำไปเท่าไหร่นะครับ ก็ได้กำไรกี่บาทนะครับ ทุกคนครับ จากนั้นเราก็จะมาแพ็คใส่ถุงกันเลยครับ ทุกคนครับ ผมจะใส่เขาอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผมจะใส่เขาอยู่ที่หกชิ้นแบบนี้นะครับ ทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับผม ผมได้แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทุกคน ผมจะแพ็คแบบนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะเอาไปส่งตามร้านชำนะครับหนึ่งแพ็คผมจะใส่อยู่ที่ห้าสิบชิ้นนะครับ ทุกคนครับ เออผมทำได้ทั้งหมดทั้งหมดสามแพ็คนะครับ ทุกคนแพ็คละห้าสิบก็ร้อยห้าสิบนะครับเหลือเศษอยู่หนึ่งชิ้นแบบนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ ทุกคนสรุปนะครับ ทุกคนครับ กระเจี๊ยบหรือมะขามแก้วหนึ่งกิโลกรัมนะเออห้ากิโลกรัมนะครับ ทุกคนผมทำได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดชิ้นนะครับ ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะครับแพ็คช่วยกันสองคนนะครับ ทุกคนครับผมจะขึ้นกำไรและต้นทุนไว้ตรงนี้นะครับ ขนาดราคาส่งนะครับสี่บาทไว้ตรงนี้นะครับ ราคาปลีกห้าบาท ผมจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ ทุกคนครับ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับทุกคนครับ เชฟไก่ดูดนิ้ว